เซ็กส์ดอลเหมือนเซเลบฝันที่เป็นจริงของปุถุชนหลายราย คุณเคยคิดว่าอยากจะมีอะไรกับดารายอดนิยมที่คุณแอบชอบหรือเปล่า ฝันอาจจะเป็นจริงเร็วๆนี้แล้วล่ะ ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีจะช่วยให้ผู้ผลิตสามารถสร้างเซ็กส์ดอลให้พิถีพิถันมากขึ้น โดยวิศวกรจะสามารถสร้างโคลนหุ่นยนต์โดยใช้รูปถ่ายของคนที่คุณชื่นชอบ เพื่อเลียนแบบสีตา เสียง รูปร่าง และลักษณะบุคลิกภาพ เซเลบดังๆ อาจจะสามารถทำเงินเพิ่มด้วยการอนุญาตให้คนก๊อปปี้ลักษณะไปใช้ทำหุ่น แต่น่าเสียดายที่คนทั่วไปอย่างเราๆ คงไม่มีวิธีป้องกันการถูกแอบโคลน เอ เคยมีแฟนเก่าที่ยังแอบรักคุณอยู่ไหม เฮ้อข้อดีก็คือ เขาคงไม่โทรมาตอแยอีกแล้วล่ะ ไหนจะคนข้างบ้านที่ชอบแอบมองคุณทุกวัน เนี่ยก็คงจะเลิกแอบมองเหมือนกัน เซ็กส์ดอลจะมีชีพจรเหมือนจริง ผิวหนังมีไออุ่น แล้วก็มีความก้าวหน้าในด้านปัญญาประดิษฐ์ที่อาจจะทำให้หุ่นยนต์มีเสียงเหมือนคนที่คุณแอบชอบด้วย ถ้าทำได้จริง คุณอยากจะก๊อปใคร รายงานด่วน